ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่เคยสัมผัสเกมแนว Free Fire มาก่อนเลยในชีวิตครับ แม้จะได้ยินชื่อมานานแล้วก็ตาม เห็นตามโซเชียลมีเดียบ้าง เพื่อนชวนเล่นบ้าง แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ลองเล่นครับ เพื่อนผมเนี่ยเวลาว่างก็นั่งกดเกมนี้ตลอด ตอนมองดูมันก็น่าสนุกดีนะครับ เริ่มด้วยการโดดร่ม ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้เป็นคนสุดท้าย ถึงมันจะน่าสนใจครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่กล้าเล่นจริงๆ ประสบการณ์ในเกมแนวยิงๆอะไรแบบนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเข้าขั้นหายนะครับความสัมพันธ์ของผมกับ Free Fire เนี่ยมีเท่านี้จริงๆ จนกระทั่งเพื่อนของผมคนนี้เนี่ยแหละ มันส่งลิงก์มาให้ครับ แถมยังคะยั้นคะยอบอกว่าให้ดูสักหน่อย ตอนแรกๆก็ยังงงๆครับว่ามันคืออะไร Live Action Undefeated Garena Free Fire มันคือหนังสั้นจากเกมหรือเปล่าเนี่ย ไอเราไม่เคยเล่นจะดูรู้เรื่องไหม ดูแล้วจะอินหรือเปล่า แล้วก็ในตอนที่กำลังลังเลอยู่ เพื่อนผมคนเดิมก็บอกว่าญาญ่าเล่นเรื่องนี้ด้วยนะ แม่ แล้วก็ไม่บอกเราตั้งแต่แรก เหตุการณ์เนี่ยน่าจะดำเนินเหมือนการเล่นเกมจริงๆเลยแหละครับ คือเรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่อยู่บนเครื่องบิน ในตอนนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครมีใครบ้าง เหมือนคราวนี้จะได้เล่นกันเป็นทีมครับ คุณญาญ่าเป็นคนนำออกตัวโดดร่มลงมาเป็นคนแรกจากเครื่องบิน ก่อนที่เพื่อนๆจะตามเธอลงมา ข้างล่างนะเป็นเกาะใหญ่ๆรออยู่ น่าจะหากันเจอยากแน่นอนครับ แต่ก็แอบแปลกใจเล็กน้อยเหมือนกันครับที่มาถึงก็บู๊กันสะบั้นหันแหลก แต่ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้บู๊กันตั้งแต่แรกไม่บ่อยจริงๆครับที่เราจะได้เห็นคุณญาญ่าควงปืนให้เห็นแล้วยิงไม่ยั้งแบบนี้ บอกเลยว่าฟินเหมือนกันครับ ทีมของเธอมีอีกสามคนรวมเป็นทั้งหมดสี่คนครับ มีคนที่เป็นฝรั่ง มีคุณมิว แล้วก็มีชายปิดหน้าสุดเท่ที่ไม่ยอมพูดสักคำ ทั้งสี่เนี่ยดูเหมือนจะออกเดินทางไปเรื่อยๆครับ โดยมีม่านสีขาวไล่หลังมา มันดูอันตรายเหมือนกันนะครับ ใครที่สัมผัสเนี่ยคือตายเลยใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะเรียกว่าหมอกบีบใช่ไหมล่ะครับ เดาว่าน่าจะเป็นการบังคับให้ผู้เล่นเนี่ยต้องมารวมกันเพื่อปะทะกันเห็นอย่างนี้แล้วก็แอบนึกถึง The Hunger Games เหมือนกัน คล้ายๆกับวิธีที่ Capital เนี่ยต้อนพวกเขามาสู้กันเอง ดูเหมือนว่าอะไรที่เป็น Survival จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆ ตัวหนังสั้นเรื่องนี้ก็แอบชวนให้นึกถึงภาพยนตร์หลายเรื่องเช่นเดียวกันครับ อย่างฉากหลังที่เป็นทะเลทรายรกร้างสีส้ม พร้อมกับพายุฝุ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mad Max ฉากขับรถไล่ล่าสุดมัน รู้สึกแอบตลกนิดนึงเหมือนกันครับ ตรงที่แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะระทึกแค่ไหน พี่ชายผ้าปิดปากเนี่ยเขาก็ไม่ยอมพูดสักทีตัวผมเนี่ยก็เหมือนจะสงสารคุณญาญ่าแล้วเหมือนกัน เหมือนจะต้องแบกทีมอยู่คนเดียว แต่ถ้าจะไม่พูดถึงตัวร้ายใส่หน้ากากก็คงจะไม่ได้ พี่แกเนี่ยไล่ล่าสุดฟ้าเขียว ไม่รู้ไปแค้นอะไรกันมานักหนาครับ และอีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องยอมรับเลยก็คืองาน production ที่ดูเอาจริงเอาจังมากๆ ไม่คิดว่าจะทุ่มทุนกันมากขนาดนี้ ฉากแบบนี้ต้องถ่ายทำในสตูดิโออย่างเดียวครับ งานด้าน Visual ซี จี ต่างๆก็ถูกนำมาใช้อย่างไม่มีกั๊ก สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นมุมกล้องที่ถูกถ่ายด้วยวิธีการเฉพาะครับเพื่อต้องการให้ฉากที่ต่อสู้ออกมานั้นดีที่สุด ซึ่งก็ได้ผลครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้นี่แหละครับ คือส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับหนังแอคชั่น ตอนดูเนี่ยจะเหมือนว่าเราอยู่ในสถานการณ์แล้วก็เคลื่อนไหวไปพร้อมกับตัวละคร ด้านการแสดงต่างๆก็เต็มที่แบบสุดๆ ฉากแอคชั่นก็ดูเอาจริงเอาจัง นอกจากยิงปืนแล้วก็มีมือเปล่ามีสู้ประชิด มีฉากคุณญาญ่าต้องดวลเดี่ยวกับแก๊งศัตรูด้วย เอาล่ะครับ การผจญภัยเนี่ยดูใกล้จะเข้าถึงจุดสุดท้ายแล้ว ตอนจบจะเป็นยังไงเนี่ยไม่อยากจะ spoil ครับ เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยไปดูกันเองน่าจะดีกว่าครับ แล้วผมก็จะขอวาร์ปมาที่ตอนท้ายของเรื่องแบบสุดๆนิดนึง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็แค่เกมครับ คุณญาญ่าตัวจริงกำลังนั่งกดมือถือเล่นเกม Free Fire กับเพื่อนอย่างสนุกสนาน ซึ่งนั่นก็รวมถึงทีมของเธอด้วยนะครับ และสาเหตุที่ชายปิดปากไม่ยอมพูดก็เพราะว่าไม่ได้เปิดไมค์นั่นเอง เอากับเขาสิครับ ถือว่าดูกันสนุกสนุกใช้ได้เลยแหละครับสำหรับ Undefeated หนังสั้นจาก Free Fire เรื่องนี้ ซึ่งผมเนี่ยในฐานะคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้ก็ยังเข้าใจได้ และที่สำคัญก็คือผมเองก็ชักเริ่มสนใจอยู่หน่อยๆแล้วแหละครับ มันดูน่าสนุกดีเหมือนกัน คิดว่าคงไม่ยากจนเกินไป แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่คุณญาญ่าน่ารักเลยสักนิดจริงๆนะครับ เกมล้วนๆ แต่ก่อนจากกันบอกผมหน่อยสิครับสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วว่าประสบการณ์จาก Free Fire สำหรับคุณนั้นเป็นยังไงกันบ้าง เคยเจอเพื่อนในเกมที่เป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า ลองมาแบ่งปันกันดูบ้างนะครับคำถามสุดท้ายครับ อีกคำถามหนึ่งที่อยากจะถามก็คือ ได้ข่าวว่าเกมนี้สาวๆเล่นกันเยอะ อันนี้เนี่ยจริงไหมครับ